วิธีปั่นจักรยานระเบิดพลังพันวัตต์ง่ายนิดเดียว ช่วงนี้ ฟิตฟิตฟิตลูกสาวซ้อมทุกวัน ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะครับว่าวันนี้จะมาสอนเทคนิควิธีการระเบิดพลังนะครับบน Zwift หนึ่งพัน วัตต์แบบง่ายๆเลยนะครับ ใครๆก็ทำได้ ไม่ได้โม้นะแต่เหงื่อไม่ออกสักหยดเลย เย้ โอ้หัวฟูหมด อ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับ ไปปั่นมาแล้ววันนี้ โอเค อย่างที่เราสัญญากันไว้นะครับ ว่าวันนี้เราจะมาสอนวิธีการระเบิดพลัง หนึ่งพัน วัตต์นะครับ โดยที่แบบว่าชิลๆไม่ต้องเสียเหงื่ออะไรนะครับผม และไอ้ หนึ่งพัน วัตต์ของเรานะครับ ก็ออกมาหน้าตาแบบนี้ นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งพัน วัตต์จริงๆด้วย ก็วันนี้จะมาสอนนะครับว่าทำยังไงนะครับ เป็นโปรไฟล์เป็นหน้าเรานะครับ เป็น background ของเรา แล้วก็ แล้วก็ฉากข้างหลังประกอบนะครับ ก็เป็นเหมือนกำลังปั่นอยู่ใน Zwift นะครับ ส่วนเรื่องของชื่อหรือ power หรืออะไรก็คือ custom ได้หมดใส่ จะใส่ไปพันวัตต์ หรือจะ ห้าร้อย วัตต์ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ เรา custom ใส่ได้เลย ก็เริ่มแรกนะครับ วิธีการก็ง่ายนิดเดียว เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ swift irl dot com ติดกันเลยนะ swift irl dot com นะครับ เดี๋ยวเรามา capture หน้าจอไปพร้อมๆกันเลย จะได้เห็น พร้อมๆกันนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เข้ามาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ มีเป็นเว็บไซต์ที่มีหน้าเดียวแบบนี้เลย ก็เป็นหนึ่งคนที่เขาบอกว่าชื่นชอบ Zwift นะครับ เขาก็เลยทำออกมาเล่นๆ แล้วก็ให้ใช้ฟรีกันนะครับ ช่วงนี้ก็สามารถทำได้เลย เราก็เข้าไปเลือกรูปที่เรา ต้องการจะใช้อ่ะสมมุติว่าผมใช้รูป นี่ รูปของเราก็จะขึ้นมาปุ๊บ เสร็จเรียบร้อย ง่ายนิดเดียวนะครับ เป็นรูปแบบนี้ อ่า หรือว่าจะเอารูป อ่า เปลี่ยนได้ไหม อ่า หรือเป็นรูปนี้ก็รูปคล้ายๆกับ เหมือนเหมือนกับอยู่ในเกมนะครับ แบบนี้ปุ๊บ อ่า คล้ายๆกับเรากำลังปั่นอยู่ในเกม เห็นด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะครับผม ส่วนอย่างที่บอกนะครับว่า หนึ่งพัน วัตต์คืออะไร คือตรงนี้เรา custom ได้หมดเลย สมมุติ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด วัตต์ เราไม่เอา เราเอา หนึ่งพัน วัตต์ ปุ้ม แบบนี้นะครับ อัปเดต เห็นไหม มันก็ขึ้นมาหัวมุมตรงนี้นะครับ เรียบร้อย หนึ่งพัน วัตต์นะครับ โอ้โห แรงจริงๆเลยอะ คนนี้แรงมากๆเลย อุ้ยยุง power up ใส่ไหม ใส่เป็น Aero Boost ใส่ Sky Lane ดีกว่านะครับ เห็นไหมมันก็จะขึ้นเป็น Route Complete เป็น Sky Lane อ่า เก๋ๆนะครับ พัน วัตต์ มี Boost Aero ด้วย ชื่อ Profile ก็เป็นชื่อเราเรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหมเก๋ๆเราก็เอาไปใช้ แล้วเราก็สุดท้ายขั้นตอนที่ สาม download it นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นไฟล์ JPEG ให้เราเรียบร้อยแล้วครับ พัน วัตต์นี่ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็คือเอาไปใช้เล่นกันได้นะครับ เอาไปลงใน ไอ จี ไปลงในโปรไฟล์หรือว่าไปอัพใน Strava ของเราก็ได้นะครับ แบบวันไหนที่เราขึ้นเทรนเนอร์ก็อัพ Strava เป็นรูปนี้ก็เก๋ๆดีนะครับ และวันนี้นะครับก็แวะเวียนมาหาแบบสั้นๆนะครับ เอาเรื่องราวสนุกๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรที่มันอัปเดตเดี๋ยวผมก็จะพยายามเอามาแบ่งปันนะครับ ยังไงช่วงนี้ก็อย่าลืมนะครับ ปั่นปลอดภัยนะครับ ปั่นต่อไปอ้อแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ทำแล้วนะครับ แล้วก็มีไอเดียเก๋ๆที่อยากจะแชร์เพื่อนๆคนอื่นๆ สามารถที่จะไปโพสต์ใน inbox ของ Bicycle Diary Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปโพสต์ในช่องคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ก็ลองส่งไอเดียของเพื่อนๆนะครับ ว่าเราจะเอาโปรแกรมนี้ไปปรับใช้ยังไงเก๋ๆนะครับ เอาละครับขอบคุณมากนะครับที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับปั่นให้สนุกนะ เฮ้ย